สวัสดีครับ อันนี้ก็อยู่กับผมต่อเลยนะครับ เอฟชนายุทธนะครับกับสเก็ตฟุตบอลในช่วงดึกครับขอมาพูดถึงลิเวอร์พูลหน่อยนะครับ เมื่อกี้ก็เป็นจังหวะเอาบอลลงสวยๆของลุยดิอาสนะครับ โอ้โห คลาสสิกจริงๆนะครับ เมอร์ซี่ไซด์ครับผมโอ้โหวันนี้นะครับหงแดงครับตบท็อฟฟี่สีน้ำเงินครับสองประตูต่อศูนย์ครับเพิ่งจบไปเมื่อกี้เลยนะครับสดๆร้อนๆลิเวอร์พูลครับงัดฟอร์มได้ครับในช่วงครึ่งหลังครับทำสองประตูครับเปิดบ้านเอาชนะเอเวอร์ตันครับสองประตูต่อศูนย์ครับในศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้ทำให้หงแดงเนี่ยกลับไปตามหลังแมนซิตี้ครับจ่าฝูงเนี่ยหนึ่งแต้มเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ครับที่สนามแอนฟิลด์นะครับเอเวอร์ตันครับเริ่มเกมมาแบบไม่ได้เป็นรองลิเวอร์พูลเลยนะครับและได้ลุ้นครับจากลูกโต้กลับแต่เดมราเกครับผมยิงติดบล็อกก่อนเลยนะครับ ลิเวอร์พูลครับจะมีลุ้นครั้งแรกครับของเกมก็ปาเข้าไปในนาที ยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับเมื่อนาบีเกต้าเนี่ยจ่ายให้มานี่ครับพลิกยิงนอกเขตโทษแต่บอลก็ข้ามคานออกไปเฉยเลยนะครับ หงแดงครับผมครองบอลได้มากกว่าก็จริงนะครับแต่แทบหาโอกาสในพื้นที่สุดท้ายไม่ค่อยได้นะครับนาทีที่ สามสิบเอ็ด ครับแอนดรูโรเบร์ตสันครับกระชากไปเปิดครับจากกาบทางซ้ายนะครับให้โชต้าเนี่ยแปรหลุดเสาแรกออกไปเฉยเลยนะครับ นาทีที่ สามสิบสี่ ครับเอเวอร์ตันได้สวนกลับจากริชาร์ลิสันครับแทงให้กับดูกูเร่นะครับหลุดเข้าไปในเขตโทษด้านขวายิงไปติดบล็อกแล้วก็แต่บทเกินนะครับบอลก็ลอยหลุดเสาไกลไปด้วยนะครับ ท้ายครึ่งแรกครับผมซาร่าก็มีโอกาสปั่นด้วยเท้าซ้ายครับเหมือนกันแต่บอลก็หลุดออกไปไม่ได้ลุ้นเลยครับหมด สี่สิบห้า นาทีแรกเสมอกัน ศูนย์ศูนย์ นะครับโดยที่ทั้งสองทีมเนี่ยยิงกันแล้วไม่ตรงกรอบแม้แต่ลูกเดียวนะครับ ก็ทั้งสองทีมไม่ยิงตรงกรอบเลยนะสำหรับในครึ่งแรกนะครับ มาเริ่มครึ่งหลังครับรูปเกมก็ไม่ต่างจากเดิมครับแถมเอเวอร์ตันเนี่ยได้ลุ้นโต้กลับสวยๆนะครับหลายครั้งอีกด้วย การ์ดอนครับกระชากเข้าเขตโทษครับด้านซ้ายไปให้มาติฟนะครับเบียดล้มลงแต่พยายามร้องเอาจุดโทษครับแต่ผู้ตัดสินก็เฉยนะครับ นาทีที่ หกสิบ ครับลิเวอร์พูลเนี่ยต้องมาเปลี่ยนแผนนะครับส่งโอริกี้แล้วก็ลุยดิอาสลงมาแทนนาบีเกต้าแล้วก็ซาดิโอมาเน่นะครับ แล้วก็เพียงเปลี่ยนได้แค่สองนาทีครับถัดมาหงแดงเนี่ยก็ทำลายเกมรับท็อฟฟี่สีน้ำเงินครับออกนำไปก่อนเลยครับ หนึ่งศูนย์ เมื่อซาร่าเนี่ยป้ายสั้นๆในเขตโทษฝั่งขวาแล้วครับให้โอริกี้พักไว้แล้วจิ้มย้อนคืนซาร่าอีกทีแล้วซาร่าเนี่ยก็เบิ้ลไปทางเสาไกลครับให้แอนดรูโรเบร์ตสันเนี่ยโหม่งระยะเผาขนตรงตะข่ายเลยนะครับ หนึ่งศูนย์ นาทีที่ หกสิบห้า ครับหงแดงเกือบหนีห่างเป็น สองศูนย์ นะครับจากลูกเตะมุมบอลชุลมุนกันที่พิกฟอร์ดนะครับแล้วก็พิกฟอร์ดก็ชกออกมาตรงกับขวาครับเทรนต์เปิดเร็วไปเสาไกลให้กับมาติฟโขกไปถูกเฮดโกดนะครับผมโขกสกัดที่เส้นครับเข้ามาทางซาร่าครับหวดสวนนะครับด้วยซ้ายเนี่ยก็เฉี่ยวคานออกไปสำหรับซาร่านะครับ มันจริงๆสำหรับลูกนี้นะครับ นาทีที่ เจ็ดสิบเอ็ด ครับเอเวอร์ตันเกือบตีเสมอครับเมื่อกอร์ดอนครับเบียดชนะมาติฟแล้วไหลไปหน้าเขตโทษให้กับอีวอบี้นะครับจับป้ายต่ออีกทีนึงแล้วก็เดมไรเกตั้งป้อมกดด้วยขวาบอลพุ่งวาบเฉี่ยวสามเหลี่ยมออกไปนิดเดียวนะครับ นาทีที่ แปดสิบห้า ครับลิเวอร์พูลมันหนีจริงๆแล้วนะหนีห่างไป สองศูนย์ ครับจากลูกเตะมุมด้านซ้ายครับบอลออกมาหน้าเขตโทษจอร์แดนเฮนเดอร์สันครับเปิดย้อนกลับเข้าไปในเขตโทษอีกทีครับด้านซ้ายครับให้หลุยส์ดิอาซกระโดดฟาดบอลเด้งพื้นทีหนึ่งครับแล้วก็ลอยมาแล้วก็โอริกี้มาจากไหนไม่รู้ครับโขกระยะเผาขนตรงตาข่ายก็เป็น สองศูนย์ นะครับ ช่วงเวลาที่เหลือครับรูปเกมก็ตกเป็นของหงแดงหมดแล้วนะก็คือลิเวอร์พูลจบเกมลิเวอร์พูลครับเอาชนะเอเวอร์ตันสองประตูต่อศูนย์กลับไปตามหลังแมนซิตี้หนึ่งคะแนนเหมือนเดิมครับขณะที่ทัฟฟี่สีน้ำเงินก็คือเอเวอร์ตันเนี่ยหล่นลงมาอยู่ในโซนตกชั้นเรียบร้อยแล้วนะครับในสัปดาห์นี้ ก็หืดจับเหมือนกันครับสำหรับหน้านี้ของลิเวอร์พูลครับผมมาได้ในครึ่งหลังครับก็ลุ้นกันน้ำลายเหนียวน้ำลายยืดเลยทีเดียวนะครับทุกคนคิดว่าไงก็คอมเมนต์เข้ามานะครับสวัสดีสวัสดีครับ